สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านจ้า วันนี้ก็พาผู้บ่าวไทยเลาะแถวเวียงจันทน์นะคะ ตอนนี้น่าจะเข้าเขตใกล้จะถึงตัวเมืองเวียงจันทน์แล้วล่ะค่ะ ก็ในใกล้ๆ จะถึงตลาดเช้าแล้วเนาะ พี่ๆ FC ทุกท่านนั่นแหละค่ะ ก็คืออย่างที่เห็นว่าบรรยากาศ ตีก็ลงไปประมาณสองคลิปแล้วนะคะ บรรยากาศบนท้องถนนมุ่งหน้าสู่ตัวเมืองเวียงจันทน์นะคะ เมืองฟ้าเมืองสวรรค์ที่คนลาวหลายๆ คนอยากจะมาสัมผัสในความเจริญของเวียงจันทน์นะคะ พาผู้บ่าวไทยนั่งสองแถวชมความเจริญของถนนฝั่งลาวนะคะ ตามคำเรียกร้องของหนุ่มลาวนะคะ เชิญกลับมาดูความเจริญของเวียงจันทน์นะคะ วันนี้ก็เลยมาตามคำเรียกร้องเลยนะคะ พี่ๆ FC ทุกท่าน พาหนุ่มไทยมาด้วยนะคะ มาเปิดหูเปิดตาเนาะ มาดูความเจริญของถนนฝั่งลาวบ้างเนาะ แต่หลายๆ คลิปตีก็ลงแต่ถนนฝั่งไทย ถนนฝั่งไทย ทีนี้มีคนลาวบางคนนะคะ บอกว่ากลับมาดูบ้านเมืองตัวเองบ้างว่าเจริญไปถึงไหนแล้วนะคะ ตีก็เลยกลับมาค่ะ ก็ได้ถ่ายทอดภาพบรรยากาศบนท้องถนนอยู่ที่ฝั่งลาว มุ่งหน้าสู่ตลาดเช้าจากสะพานมิตรภาพไทยลาวนะคะ ฝั่งลาวมุ่งหน้าสู่เส้นทางเขาเรียกว่าตลาดเช้าเวียงจันทน์นะคะ ตัวเมืองเวียงจันทน์เลย อันนี้ก็น่าจะเข้าเขตตัวเมืองแท้ๆ แล้วล่ะค่ะ พี่ๆ FC ทุกท่านเนาะ ก็อีกไม่ไกลก็น่าจะถึงจุดศูนย์รวมที่เป็นจุดเศรษฐกิจเลยก็ว่าได้นะคะ จุดนั้นตลาดเช้านี่ก็จะเป็นจุดที่คนลาวหลายๆ คนมาซื้อข้าวซื้อของ หรือว่าเป็นตลาด อีกอันนึงก็จะเป็นจุดที่เรียกว่าแถวนั้นน่าจะมีห้างใหญ่ๆ บ้างนะคะทุกคน ห้างที่เพิ่นกำลังก่อสร้างคราวก่อนที่ปีมา 2-3 ปีหลังอะ เพิ่นกำลังก่อสร้างห้างอยู่นะคะ น่าจะเป็นห้างหรือเป็นตึกตีก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยววันนี้เราก็จะรู้ น่าจะสร้างเสร็จแล้วเนาะ พี่ๆ FC ทุกท่านนั่นแหละค่ะ อันนี้ตีก็จะอัปเดตให้พี่ๆ ทุกท่านได้ดูได้ชมกันไปเรื่อยๆ นี่คือถนนฝั่งลาวนะคะ ถนนฝั่งลาวจากสะพานมิตรภาพมุ่งหน้าสู่ตลาดเช้าเนาะ ถ้าใครยังไม่เคยมาสามารถปะติดปะต่อคลิปของตีได้นะ ตีจะเริ่มรีวิวตั้งแต่สะพาน ออกจากสะพานจนถึงตลาดเช้าจะมีประมาณสามคลิปนะคะ ก็ฝากพี่ๆ FC ทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตีด้วยนะคะ วันนี้มารีวิวถนนฝั่งลาวให้พี่ๆ FC ได้ดูได้ชมกันเนาะนะคะ ก็ถ้าพูดว่ามีการเปลี่ยนแปลงไหม ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แปลกหูแปลกตามากขึ้นนะคะ พี่ๆ FC ทุกท่านนั่นแหละค่ะ ก็ดูก็ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆ นะคะ ก็ถึงไหนแล้ว แล้วตีจะอัปเดตให้ทุกคนได้ดูได้ชมกันนะคะ อันนี้เพิ่นก็มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะคะ เปลี่ยนแปลงแล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดใหม่ปลงใหม่นะคะ แล้วก็พัฒนาใหม่หลายสิ่งหลายอย่างเนาะนะคะ ดูถนนหนทางเริ่ม มีเกาะกลางถนนแล้วนะคะ ถนนหนทางก็เริ่มกว้างออกนะคะ อันนี้น่าจะเป็นประมาณ 4 เลนนะคะ อันนี้น่าจะประมาณ 4 เลนนะคะ รถก็เริ่มเยอะขึ้นกว่าเก่ากว่าเดิมนะคะ นะคะ ก็จะมีทั้งรถใหญ่รถเล็ก อันนี้น่าจะเป็นแบบ เขาเรียกว่ารถส่วนตัวเนาะ พี่ๆ ทุกท่าน ส่วนใหญ่ก็ถ้าพูดถึงว่ารถทางฝั่งลาวก็จะเป็นป้ายเหลืองเป็นส่วนมากนะคะ ถ้าใครขับรถส่วนตัวมาเองนะคะ ถ้าเป็นคนไทยเนาะ ก็ขับ ทางลาวจะขับเบื้องขวานะคะ ทางฝั่งไทยจะขับซ้ายนะคะ ก็ที่จริงอะขับรถทางฝั่งคนละฝั่งนี่อาจจะทำความเข้าใจกันยากนิดนึง และอีกอย่างหนึ่งกฎหมายก็คนละอันนะคะ ก็เรียกว่ากฎหมายก็คนละแบบเนาะ นั่นแหละค่ะ ก็ให้ศึกษาข้อมูลและก็ให้กันให้ดีๆ นะคะ ก่อนจะข้ามมาฝั่งลาวเนาะ นั่นแหละค่ะ ศึกษาเรื่องระเบียบกฎหมายหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างนะคะ ถ้าใครจะมาเที่ยวเนาะ ถ้าพูดถามถึงจุดท่องเที่ยวอยู่แถวเวียงจันทน์มีอะไรบ้างนะคะ จากที่ตีได้นั่งรถระหว่างประเทศนะคะ จากที่นักท่องเที่ยวเพิ่นมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัดวาอารามนะคะ วัดวาอารามประเภทวัด เพิ่นจะมาส่วนใหญ่เพิ่นจะเป็นวัดศรีเมืองนะคะ วัดศรีเมือง แล้วก็ไปเที่ยวพระธาตุหลวงเนาะ พระธาตุหลวงแล้วก็จะเป็นประตูไซนะคะ จากที่ตีได้เห็นเพิ่นเล่าแบบเพิ่นคุยกันมานำทางนะคะ อันนี้คือจากประสบการณ์จริงที่ได้สัมผัส ถ้าถามว่าสำหรับคนลาวแท้ๆ ก็อยากจะมาเที่ยว อยากจะมาสัมผัสก็คือประตูไซกับพระธาตุหลวงนะคะ เพราะว่าถ้าพูดถึงว่าพระธาตุหลวงก็คือเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของคนลาวทั่วประเทศเลยก็ว่าได้นะคะ แล้วก็เพิ่นก็จะมีการจัดงานเมื่อเดือนที่ผ่านมา คือประมาณเดือน 11 12 เดือน 12 นะคะ ตีจำไม่ผิด น่าจะช่วงเดือน 12 ไม่เดือน 12 ก็เดือน 11 เนี่ย เพราะว่าตรงกับวันเพ็ญเดือน 12 น่าจะเป็นเดือน 12 มากกว่าเนาะ ทางไทยจะเป็นวันลอยกระทง ส่วนทางลาวก็จะเป็นวันบุญพระธาตุหลวงนะคะ จะเป็นวันเดียวกันนะคะ แล้วก็เพิ่นก็จะจัดขึ้นแบบยิ่งใหญ่อลังการมากๆ นะคะ ก็คนลาวทั่วประเทศก็จะมาอยู่จุดศูนย์รวมเดียวนี้ ก็คือวันบุญพระธาตุหลวง วันบุญใหญ่ของคนลาวเลยก็ว่าได้นะคะ นั่นแหละค่ะ ก็ถ้าพูดถึงว่าแหล่งท่องเที่ยวในตัวเมืองเวียงจันทน์ จากที่ตีได้รู้จากนักท่องเที่ยวที่ส่วนใหญ่เพิ่นจะมานะคะ ส่วนใหญ่เพิ่นจะมาก็จะเป็นวัดศรีเมือง ถ้าพูดถึงว่าวัดศรีเมืองนะคะ พี่ๆ FC ทุกท่าน ตีเองเป็นคนลาวแท้ๆ ตียังไม่เคยเข้าไปสักครั้งเลยนะคะ วัดศรีเมือง ขับรถผ่านไปผ่านมา เห็นอะไรเขียนว่า เมื่อกี้นี่บิ๊กซีหรือเปล่า ถ้าตีเขียนเห็นตัวจีป้ายเขียวๆ เหมือนอยู่ที่ฝั่งไทยเลยนะ ถ้าตีเห็นเมื่อตะกี้นะ ทุกคนเห็นไหม นั่นแหละค่ะ อันนี้ ถ้าเป็นตัวจีเป็นสีเขียวๆ แบบนี้น่าจะเป็นบิ๊กซีหรือเปล่า บิ๊กซีหรือว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไร เป็นร้านสะดวกซื้อคล้ายๆ เหมือนเซเว่นน่ะทุกคนเนาะ นั่นแหละค่ะ แต่ว่าถ้าพูดถึงว่าเซเว่นอยู่ฝั่งลาวมีไหม มีแล้วนะคะ เจ้าของกิจการก็จะเป็นคนไทย บิ๊กซีที่เป็นห้างใหญ่ๆ ก็มีแล้วเนาะ ก็อยู่ตัวเมืองเวียงจันทน์นะ แต่ว่าอยู่ภาคส่วนไหนตีเองก็ยังไม่รู้นะคะ เดี๋ยวไปถึงตลาดเช้าแล้วก็สอบถามข้อมูลกันนะคะ ถ้ามีโอกาสตีก็ว่าจะพาหนุ่มไทยไปเที่ยวอยู่ แต่ตอนนี้พาหนุ่มไทยนั่งรถสองแถว ค่ารถ 40 บาทต่อคนนะคะ สองคนก็ 80 บาท นั่งตั้งแต่สะพานมิตรภาพจนถึงตลาดเช้าเนาะ นั่นแหละค่ะ นั่งกินลมชมวิวนะ ลมพัดเย็นวอดๆ นะคะทุกคนนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ร้านค้าร้านขายริมถนนส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านขาย เพิ่นเรียกว่าร้านขายของชำมากกว่านะคะ ก็จะเห็นเพิ่มเติมขึ้นมาก็จะเป็นปั๊มน้ำมัน แล้วก็ร้านที่เป็นร้านขายรถ เป็นธนาคาร ร้านมอเตอร์ไซค์ ร้านขายจักรยานอย่างเงี้ย เพิ่มเติมขึ้นมาหลายอย่างนะคะ แต่ถ้าพูดถึงว่าเจ้าของกิจการก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนต่างชาตินะคะ อย่างเช่นคนเวียดนาม อย่างเช่นคนจีนนะคะ แล้วก็มีคนไทยไหม ก็มีเหมือนกันนะคะ แต่ส่วนใหญ่ที่มาควบคุมกิจการเป็นเจ้าของส่วนใหญ่นี่ก็จะเป็นคนจีน คนเวียดนามนะคะ เป็นคนต่างชาติส่วนใหญ่นะคะ ถามว่าคนลาวมีไหม ก็มีเหมือนกันค่ะ ก็มีนะคะ ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนต่างชาติทั้งหมดนะคะ ก็มีคนลาวด้วยนะคะ ก็บรรยากาศบนท้องถนนอยู่ที่ฝั่งลาวนะคะ ตอนนี้ตีว่าน่าจะเข้าสู่ตัวเมืองจริงๆ จังๆ แล้วนะคะ ดูจะมี เขาเรียกว่าเกาะกลางถนนก็จะมีเสาไฟส่องสว่างนะคะ เสาไฟส่องสว่าง ก็ดูก็ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆ นะคะ พี่ๆ FC ทุกท่าน เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงคิวรถเมล์แล้วนะคะ ก็ใกล้จะได้ลงแล้ว อันนี้คือปั๊มน้ำมันอยู่ที่ฝั่งลาว อยู่ที่ตัวเมืองเวียงจันทน์นะคะ ก็มาถึงจุดนี้นะคะ พี่ๆ FC ทุกท่าน คลิปนี้ตีเองก็คงขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ก็ฝากติดตามรับชมต่อไปนะคะ ยังมีอีกหลายคลิปนะคะ ที่นำมาฝากพี่ๆ FC ทุกท่าน พาหนุ่มไทยเลาะให้ทั่วเลยนะคะ คงจะไม่ทั่ว ส่วนหนึ่งของเวียงจันทน์ก็แล้วกันเนาะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ